ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย เป็นที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนาสาธุการยิ่งนัก ในวันนี้ เป็นวันที่ชาวเขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร ตั้งใจ ใส่บาตรทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล น้อมถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในวันที่สาม ในวันที่สาม มิถุนายน เป็นวันคล้าย วันเฉลิมพระชนมพรรษา ของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ เขตสัมพันธวงศ์ ได้ประชาสัมพันธ์ถึง หน่วยงาน หน่วยราชการ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสมิติเวช โรงพยาบาลเทียนฟ้า โรงพยาบาลกลาง และหลายๆสถานที่ มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัย วิทยาเขตบพิตรพิมุข โรงเรียนต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนไดมิตรวิทยาลัย โรงเรียนมหาวีรานุวัตร โรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์ โรงเรียนวัดปทุมคงคา และหน่วยงานอีกหลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นเขต ไม่ว่าจะเป็นสถานีตำรวจพลับพลาชัยเขตสอง สถานีตำรวจพลับพลาชัยเขตหนึ่ง สถานีตำรวจ สถานีตำรวจจักรวรรดิ ได้มาร่วมตักบาตรทำบุญ พร้อมกับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนหลายที่ ตักบาตร ก่อนตักบาตร ก็ แสดงตนเป็นพุทธมามกะ นอกจากนี้แล้ว ไหว้พระสวดมนต์ ฟังพระสงฆ์เจริญพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อย ตั้งใจภาวนา ดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ทั้งหมดทั้งมวล หลับตาเบาๆสบายๆมีสติอยู่ที่ลมหายใจเข้า มีสติอยู่ที่ลมหายใจออก จิตคิดรู้ว่าจิตมันคิดเราไม่ได้คิด ใช้ปัญญา ฝึกฝนให้ตัวเอง มีสติอยู่ที่ลมอยู่ที่ความคิดอย่างเดียว จนใจนิ่ง ใจใส ใจเย็นใจเบาสว่างใส และถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ ในนามของเขตสัมพันธวงศ์ ในนามของประชาชน ในนามของวัดทุกวัดจำนวนห้าวัดในเขตสัมพันธวงศ์ ต้องขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการเขต ที่มีอัธยาศัยใจดี สามารถรวบรวมประชาชนได้ จำนวนหลายร้อยคน ท่านผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ ท่านวัลลภเกียรติวรศรีกุล นอกจากนี้ ได้รับความกรุณาเสมอเสมอ จากชาวสัมพันธวงศ์ เยาวราชนายกสมาคมค้าทองคำ คุณจิตติตั้งสิทธิภักดี นอกจากนี้นั้น บริษัท บี ออโต้พาร์ท อิมพอร์ต คุณบุญยฤทธิ์ พิพัฒน์ศิริคุณ ตั้งใจมาร่วมอย่างเต็มที่ ถวายเป็นพระราชกุศลดังกล่าว พร้อมทั้งพ่อตัวอย่าง นามว่าพิพัฒน์กนกนิตอนันต์ ทำทุกปีอย่างนี้ ท่านประธานสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์ เจ้าของร้าน เจ้าของห้างแว่นทอง คุณประสิทธิ์ องค์วัฒนา ยิ่งไปกว่านั้น ร้านขายทองทองใบ มาเป็นประจำ ทั้งคุณแม่ ทั้งลูก คุณจรัสศรีสินทบเลืองชัย คุณธีรเดชสินทบเลืองชัย ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจพระพาชัยเขตสอง ท่านพันตำรวจเอกพันนมเชื้อทอง ยังหนุ่มยังแน่นเลย กับเพื่อนผู้รู้ใจ เพื่อนผู้เรียนมาด้วยกันตั้งแต่ในร้อยจนเป็นผู้กำกับ ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจจักรวรรดิท่านพันตำรวจเอกนิธิชาญประสิทธิ์ผล และได้รับความกรุณาจาก มหาวิทยาลัย สาขาบพิตรพิมุตจักรวรรดิท่านผู้อำนวยการศรีสมรทองพุทธดังกล่าว ทั้งหมดทั้งมวลมาร่วมไต่บาตรทำบุญและอนุโมทนาดังกล่าว ขอบุญกุศลดังกล่าว ที่ชาวสัมพันธวงศ์ ตั้งใจสร้างบุญกุศลตักบาตรทำบุญถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จ พระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ เนื่องในวัน เฉลิมพระชนมพรรษา ขอพระองค์ จงเป็นฉัตรแก้วมงคลชัย ให้ชาวไทยทั่วประเทศ อยู่เย็นเป็นสุข สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังเอตสมิง รัตนสมิงสัมปทานเจตโสขอสิ่งที่หวังขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ